ปลานี่ มึงดูโอ้
ใส่งูไว้เด้อ
เชี่ยวชาญหาปลาแท้ๆเนาะ <laughs>
เออลืม
โอ้กำลัง อ้อยปลา
เมื่อกี้ไว้โพสต์ปานบ่มีบ่มีกู้มาเตอ
อะไรบ้าง พักเด้อ เลื่อนก็จะมาเมื่อกี้แล้วกันมาเลยเขาจะกล้าลงน้ำ
ยังแล้วเนาะ
แคมน้
มันเอาสองคนกันไปนึงตัวนี้แหละลงแต่มันมีแดดได้บดได้
ำสบายดีทุกท่าน วันนี้เสียงดาวมา อยู่ที่ แม่น้ำภาค วันนี้จะมาหาป่าไซมองหาป่าอยู่ที่น้ำภาค อ่าเมืองขวาแขวงพงศาลี ก็บ่ฮู้ว่าสิมีปลาน้อยปลาหลายส่ำใดเนาะ จังไดเฮาไปเบิ่งนำกันเด้อ น้ำเย็นใสดี อากาศพวกนี้มื้อนี้มีแดด อ่ากำลัง
บอกมีเหือปล่อยเหือเอาเหือปล่อยปล่อยไปครับ
เบิ่งดูนักหาปลานี่กำลังสิอั่น กำลังสิลงน้ำ <laughs> เอาสิเซ็นเซอร์ให้สิเซ็นเซอร์ให้อยู่ดอก บัดเวลาสิปล่อย สิปล่อยคลิปสิเซ็นเซอร์ให้อยู่ <laughs> เอาตอนนี้กำลังกะเกียม สิใส่หมองแล้วล่ะ น้ำใสดีเย็นเย็นน้ำนี่ อันนี้ก็ นักดำน้ำนักหาปลาว่าซั่น จ้างตัวมาแต่หลวงพระบาง ตอนนี้นักหาปลากำลัง ยายมองกำลังเน่งมอง อันนี้เป็นแม่น้ำพากน้ำใสเย็นดี กวาดมาพี่หวะ
พูดเล่นเรื่องเนี่ย
ธรรมชาติสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดี อากาศ
ที่นี่เธอจะมีเตะฮอตซีโร่
ป้าโถ บาดเดียวเลยฮอตซีโล
มองกันเขานะ
โอ้ แต่ว่ายังมีหลายอยู่เนาะ
โอ้บ้าเลย
แล้ว บ่อยนี่
มองเนี่ยรับดีดาวหนึ่งตั้งเครื่องบึ้งมานะโอ้โหมัดแต่ปลา
มาพี่แม่โอ้ยโอ้ย
เปิดดูดิ
เฮ้ยมาพี่แม่
ตัวปลาอยู่นี่ สองสามตัว
<laughs> สองสามตัว
มันก็จะไปเฮียน
สองสามตัว
เฮียนบ้านเต้
บอกพี่อ่ะเมื่อกี้เฮ็ดอยู่ได้หรือเปล่า
โอ้ยอยากเอากองนี่ดำมึงดีนะเนาะ
ลองนะ
<laughs>
แถวนี้ผมมาชื่อกับปลา เว้ย เอาไว้ใส่บ่เอาตะก้าวได้เอาตะก้าวได้กันตามมา
ไว้ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ
จับไปเกือบจับกันได้
ว่า สิได้ปลาหลายส่ำใด โอ้ยได้ตัวเดียวหนึง
สองตัวสองตัว
สองตัวแล้ววะ โอ้
เดี๋ยวจับไป
จับจังไดยัดใส่อันนั้นน่ะบ่มีมือจับ
มาแล้วคุณพี่นะเดี๋ยวก็ได้จับโอ้ได้นะ จับเลย
เด้อเพิ่นกำลังดำเอาปลาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นว่ามีหลายอยู่ว่าซั่นปลา จักปลาอย่างปลาแค่ปลาครึ่งหรือว่าปลาขาวน้อย
จับไปยกเลยจับยกมันตั้ง มันตั้มแล้วมันลอยข้ามมันบ้าปลาเนี่ยลอยข้ามสักเทื่อนะ มันเที่ยง Full. This big
นี่ปลาเนาะ
big fish I can catch.
โอ้ อีกแล้วไปชื่อปลาเลย ปลาปลาปลาตักตกตักตัก
กำลังเริ่มได้ปลากำลังตุ้มมองเข้า ปลามันกำลังค่อน มีฮอดปลาเป้าเนาะ คุณ นักดำน้ำนักดำปลาสาวประมงกำลังดำเอาปลา สาวประมงประจำเมืองขวา
โอ้ย กูยืนได้ก็กูดำอยู่
กับบ้านห้วยมวน
จะ
บ้านสกาย ไม่เจอกันนาน
เออ ไปไปไป
พอไปเลย
จู้น่ะ
บอกจะได้สู้กันหมด
อยู่อ่ะนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำการเลยแล้วกูด้วยละ เก็บนี่สิดับเส้นกัดดับเก็บ
เก็บเอา
ดีกูดีจูนมัน
เก็บ
สะใจมันละมันเอาแล้วมันยิงยิงหัวแตกมันกูจะไล่อยู่
ไม่ใช่
ปลานี่ มึงดูโอ้ได้หลายแท้ สุดยอด สุดยอด
ป่า จับไปบ้องเรายิงไงป่าเนี่ยมึงไงทุนยิงไง ต้องแตงต้องแตง
ไล่สั่งยิงไว้เด้อ
เชี่ยวชาญหาปลาแท้ๆเนาะ <laughs>
นี่เล็กยิงตัวใหญ่
อืม
ไปมาดิปีกินแล้ว ตามเลย โอ้ ไปแล้วฮุดไปแล้วก็แล้ว เสียแต่แล้วก็ฮุดไปแล้ว นุ่งเสื้อ บ่นุ่งละตี เนี่ย เนี่ย อันนี้ อันนี้ ไปจับลง ฮะ
ไม่ เออมันยังจะ
เอาแก้มาที่แม่
บ่ยังรับข่าวเลยเลย
เฮ็ดเนี่ย
นี่มีมีคนไม่เนี่ย
เออเอาลงมาเรียกบางที่ดิ
นี่รักไม่เนี่ย เออ
โอ้ได้หลายแท้เนาะ
ถึงบอด
ใส่บาทเดียวเด้อนี่นะพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมใส่หมองบาทเดียวนะ
ตัวน้อยนี่
อย่าไปครับ
อืม ไปเลย
แถวนี้ผมทึกก็
อืม มันบุมาพี่ตาม
สด
ตายแล้ว
ยกมือ
ป้ายกเบิ่งดู
จะไข่ มันนี่น่ะน้ำมันคืออะไร
หลายอยู่มันอัน
เอาใจเลย
เออ อ้อป่าไงพี่น้อง อืม อืม
ไปไป เนี่ย ตัวน้อยแท้
ป่า
มันไล่ออกหมดอ่ะ
โอ้โอ้นี่
นี่เห็นโอ้ ไล่ออกหมด ตัวใหญ่ก็มีเลยจัง
มันออกเลย
มันบ่ค่าดีเด้
ไปบัดนี้
โอ้ตัวน้อยแท้
ไป
มันไล่ออกหมดอ่ะ
แล้ว แล้วไปแล้วสุดหนึ่ง ได้ป่าไล่เติบ เดี๋ยวจะพักผ่อนหน่อยหนึงก่อน อากาศเย็นหลายมื้อนี้ สิปิ้งปลากินสุดหนึงก่อน นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ใจจังได้เลยนะ
ผลงานใส่หมอง
คนจอยนกอุดมใส่มาใจสวยเออ
ใส่บาทเดียว
เอ๊ะตัวนี้ยังบ่ตายเด้อเนี่ย
โอ้รุ่นไงมึง
ปลาใส่ตู้เย็นยังบ่ตาย
ใส่บาทเดียว
จนมืดเลยดำปานดึงมองมาแล้วปานทึกมอง จนมืดเลยว่ะหัวแรงเลยไอเซอร์ มาใต้ใส่แก้วเออ
บนป่านี่มีแต่ดึงหม่องข้าม
ที่จอยไปส่งคนเจ็บมา
โอ้ปลาเป่า
เอาอันน่ะ แต่บ้านกูเรียกมาเออพี่เขากลัวให้กิน
จับคำ
ปลาสดสด
จ่อยไงสามเยอะนี่มัน
แคมน้ำคากบรรยากาศมีลมพัดเย็นๆมีแดดแดดแต่ก็อากาศเย็น โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ซอยท่าเอา
นี่มันน่ะก็เรื่องที่มีโลกของเฟียง
ว่าจีซอยท่าเป็นเทปซ่า ครับเปียว
เออลืมเลย
โอ้กำลัง ปิ้งปลา กำลังปิ้งปลาเกียงปลา
อะไร
ปิ้งอยู่แคมน้ำเลยเนาะแคมน้ำพากนะ บรรยากาศ ดีหลาย
แต่รถน้ำเขาเรื่องของสลับ
ปลาเลย
อ๋อ ว่าดูนิดหน่อยตายเลยเนี่ยนี่แพง
อันนี้มันก้อย
ดูนิดหน่อยตายเลย
มีก้อยมีแกงมีปิ้ง
จากเกลือวะ เกลือผักน้ำเดีย
โอเคแล้วเขาว่านะ
อะไร
อืม
ยันคน
อืม บ่ใส่มักเผ็ดว่ะเออมักเผ็ดเขียวเนาะ ก้อยปลา โอ้ย <laughs> ไฟเลย ทีมงาน ห้าหกคน อันนี้หัวหน้าแก๊ง <laughs>
อ๋อมีใบเนาะ ผักอีเลือดใส่เนาะแห้งข้างเนาะ
เละเอากลับเหรอ
เออ
ครับ เอาละ ครับ ส้มครับ
ฮะ
เอาดีเด้ออาหารการกินปลาที่ว่าดึกมองได้เมื่อกี้ ครบทีมเลย
เบิ่งลาวสตาร์ชแนลเนอะ
แซ่บบ่
เรียงกลับเงินเรา ออกลาวสตาร์ชแนลนะ
ภาพต่อเรา ได้สด เดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านเขาเบิ่งได้สดอยู่
ปิ้งปลาเด้อพี่น้องมาเด้อนำกันเด้อ มีแกงมีก้อยมีปิ้ง อืมครับ
ต้มน้ำส้ม
เอาเอามาท่านก็ได้เอ๊ะเอาเอา เอามาล้างนิดนึงเนาะน้ำส้มเนาะ เอา
เอาเมื่อกี้นั่นเต็งอยู่
เออได้จับเลยจับเลยนั่นแหละ
ได้แล้วเด้อ ทำยังไง
โอ้จะได้จังแม่น โอ้ บักจีเนี่ยมีดบาดอยู่
จี้อะไรวะ อยู่ป้านี่กินจะได้ก็แซ่บนะ
อ๋อ ลองเลยไหม
พักเลย
ใส่จุอ่ะ เมื่อกี้
ก้อยปลา
เมื่อกี้ไว้โพสต์ปานบ่มีบ่มีกู้มาเตอ
อะไรบ้าง
พักนะพักเด้อ
อันนี้ก็จะมาเมื่อกี้แล้วกันมาเลยเขาจะขี้ข้านลงน้ำ
ไป สี่โมงยังแล้วเนาะ
แคมน้ำ
สี่โมง
มันก็สองคนกลับไปนึงก็ซื้อนี่แหละลงแต่มันมีแดดได้บดได้